สนใจ Solution Solar PPA ที่ไม่ต้องลงทุนเองมากเลยค่ะ แต่ว่าสงสัยอยู่ข้อหนึ่งสัญญา Solar PPA มีระยะเวลากี่ปี คลิปนี้เรามีคำตอบกันค่ะ ใหม่นะคะจากบริษัท GreenYellow Thailand ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์หนึ่งคำถามกับ Solar PPA Ep สิบเอ็ด ค่ะ ในวันนี้เราจะมาตอบคำถามสัญญา Solar PPA มีระยะเวลากี่ปี เพราะเราเข้าใจว่าระยะเวลาของสัญญาก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจด้วยเช่นกัน GreenYellow นำเสนอระยะสัญญา Solar PPA ที่มีความยืดหยุ่นและก็ตรงกับความต้องการของลูกค้า ซึ่งเราจะมีตั้งแต่ แปด ปีจนถึง ยี่สิบห้า ปีเลยค่ะ โดยเฉลี่ยสัญญา Solar PPA ของเราจะอยู่ที่ สิบเจ็ด ปี จากสัญญา หนึ่งร้อยห้าสิบ สัญญาที่เราได้ทำการเซ็นในประเทศไทยค่ะ สัญญาที่ยาวกว่าจะทำให้ลูกค้าได้ส่วนลดที่ดีกว่า GreenYellow จะดูแลระบบทุกอย่างให้ รับประกันประสิทธิภาพ และบำรุงรักษาระบบโซลาร์อย่างต่อเนื่อง ทำให้มีเวลาบริหารพัฒนาและจัดการธุรกิจของตนเองอย่างเต็มที่และสบายใจ แต่ถ้าหากคุณสนใจอยากเป็นเจ้าของระบบโซลาร์เซลล์ในระหว่างสัญญา คุณสามารถยุติสัญญา Solar PPA โดยการซื้อระบบโซลาร์เซลล์ก่อนครบกำหนดได้ค่ะ เรามีตัวเลือกให้คุณซื้อระบบได้ตั้งแต่ปีที่ แปด ของสัญญาเป็นต้นไปค่ะ GreenYellow มีความยืดหยุ่นมาก และเราสามารถปรับให้ตรงกับความต้องการของคุณได้ สนใจ Solution Solar PPA สามารถติดต่อ GreenYellow ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผ่านช่อง GreenYellow Thailand ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ